สวัสดีครับผมแดง Quickly Teacher นะฮะ แล้วก็โน้ต Quickly Teacher
โน้ตโน้ตเป็นผู้ช่วยครับ
อ่าฮะ วันนี้ก็จะมา Workshop หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานมากเกี่ยวกับตัวบาร์เทนเดอร์เรื่องเหล้าปั่นค็อกเทลอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
แล้ว
ล่าสุดนี่ก็ที่วังตะไคร้
อ่า
นะฮะ ไปจัดปาร์ตี้มา
ปาร์ตี้อะไรครับ
เป็นปาร์ตี้ค็อกเทลเลยแหละฮะ
คุณทำค็อกเทลได้ด้วยเหรอฮะ
อ้าวโอ้โห ผมนี่ระดับตำนานฮะระดับตำนาน
อืมตำนี่ตำนานคือเมื่อยเลยเก่งเลย
อ่า ผมว่าเรามาตามเหล้าดีกว่า
ตำเหล้าก่อนดีกว่า
ตามเหล้าก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนสูตร
ครับ
เขาเรียกว่าทิ้งดิ่ง เหมือนที่เราเห็นกันบ่อยๆ
ทิ้งดิ่งเห็นบ่อยที่ไหน
ก็ที่แบบว่าที่มีมีเหล้าแล้วก็มีขวด
โอ
สไมนอฟทิมอย่างเงี้ย
้ งานนี้นะฮะใครที่แบบว่าอยากจะทำเหล้าสูตรนี้เป็นจับตาดูให้ดีครับผม
อ่า จับตาดูให้ดีนะครับ
ยังไงครับคุณบาร์เทนเดอร์แดง
คือขั้นแรกในการทำของเราเนี่ยเราเตรียมภาชนะก็คือแบบว่าผมขอแนะนำว่าเป็นภาชนะประมาณนี้
อ่า
นะฮะ
อ่า
ประมาณกระติกเนี้ย
อ่า
นะครับ คือชั้นแรกเนี่ย เราจะต้องแบ่งกระติกให้เป็นสามส่วนก่อนนะฮะ
อ่า
อย่าเพิ่งใส่น้ำแข็ง
ยัง
นะฮะ อย่าเพิ่งใส่น้ำแข็ง
อ่า
คือขั้นแรกเลยเนี่ย เราใช้เป็นแกรนาดีน อันตัวนี้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อันนี้จะเป็นแกรนาดีนฮะ เป็นแกรนาดีน
เป็นเป็นเหล้า
เป็นเหล้า ไม่ใช่เหล้าครับ เป็น เป็น เป็นไซรัปกลิ่นคล้ายๆสลัดนะฮะ
อ่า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 
ซึ่งมันจะเป็นแบรนด์ของผมเอง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำโลโก้แบรนด์มานะฮะ
อ่า
ตัวนี้จะหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้อยากจะทำที่บ้านหรืออยากจะมีปาร์ตี้ที่ไหนก็
อ๋อ
inbox เข้ามาหา
อ่า
นะฮะ คือตัวนี้ผมจะขายทั้งปลีกทั้งส่งอะไรหมดทุกอย่าง
อ่า โอเค
นะฮะ ขั้นแรกของเราเนี่ยนะฮะ ใส่กระดีนไปประมาณจิ๊กเกอร์ใหญ่ก็คือ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ผมจะใช้จิ๊กเกอร์ อันนี้คือ สี่สิบมิลลิลิตร ในการตวงนะครับ เราใส่ไปให้เต็มจิ๊กเกอร์เลย หนึ่งจิ๊กเกอร์ใหญ่นะฮะ อันที่สองเนี่ยเราจะใช้เป็นในส่วนของลำ เหล้าลำเนี่ยมันก็จะเป็นเหล้ามันสำปะหลังนะฮะ
ลำนี้เป็นลำไทยหรือว่าเป็นลำมะนาด
คล้ายๆลำมานาดฮะ ถ้าลำมานาดนี่มันจะอยู่ในป่านะฮะ
แงว
นะฮะลำเนี่ยเราใช้ไปประมาณหนึ่ง จิ๊กเกอร์ใหญ่นะฮะ ก็คือ สี่สิบมิลลิลิตร นะฮะของเรา ใส่ไปให้เต็ม นะฮะ
โอ้น่ากิน
ยังไม่เสร็จครับ
อ๋อ
<laughs> อันนี้แค่ตัวอย่าง sample เฉยๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ขั้นตอนที่สามของเราเนี่ย อ่ะคุณโน้ตครับ ผู้ช่วยเปิดโซดาให้หน่อยฮะ
เปิด
อ่า
ผู้ช่วย
นี่นะฮะ
ก็ข้าวเหลือตั้งเยอะเลยลูก
เราเปิดโซดาไว้เฉยๆนะฮะ แต่เรายังไม่ใส่โซดานะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมอยากจะให้ผู้ช่วยผมก็ได้ออกแรงบ้างนะฮะ
โอ้ขอบใจมาก
อันนี้ก็คือซูเปอร์เลมอนก็จะเป็นมะนาวสังเคราะห์ เป็นมะนาวสูตรพิเศษของของของแบรนด์ผมเหมือนกันนะฮะ
ถ้าเป็นมะนาวสังคังได้ไหม
สังคังนี่ไปซื้อซีมาเลย
โอ้ย
<laughs> เจ้าพาไปไหนฮะนี่
เออ
เราใส่ไปประมาณครึ่งจิ๊กเกอร์เล็ก ครึ่งจิ๊กเกอร์ใหญ่ฮะ หรือ ยี่สิบมิลลิลิตร นะฮะ ใส่ไป กับประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ทีเนี้ยเราก็จะได้ ส่วนผสมประมาณบางส่วนแล้วใช่ไหมฮะ ขั้นตอนนี้ที่เราเปิดโซดาทิ้งไว้นะครับ เราจะใส่โซดาบีบใส่ไปประมาณส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนหนึ่งของขวดนะครับ ขั้นตอนขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือสไมนอฟที่เราเตรียมไว้เนี่ยแหละฮะหาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนไกลนะฮะสไมนอฟของเราวิธีการจุ่มนะฮะ ปึ๊บ แค่นี้สไมนอฟของเราน้ำก็จะไม่ลงไปข้างล่างแล้วฮะ
อืมอืมอืม
นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยน้ำแข็งนะฮะ
น้ำแข็งครับ
เอาน้ำแข็งขึ้นมาเลยฮะ ไม่ว่าเราจะขยับขวดไปทางไหนถ้าอยู่ในปริมาณในน้ำขนาดนี้น้ำในสไมนอฟมันก็จะไม่ลงไปนะฮะ
เยี่ยม
ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาน้ำแข็งใส่ไปก่อน
ช่วยช่วยไหมครับ
นะฮะ อ่ะนะฮะอ่ะพี่ช่วยเอาน้ำแข็งใส่ ใส่ไปเลยครับ อ่าอย่ามือหยิบได้ก็หยิบไปเลยฮะ อ่านะฮะ ใส่น้ำแข็งไปนะครับให้ได้ระดับหนึ่งระดับ ส่วนที่สองของภาชนะที่เราเตรียมไว้นะฮะ อ่านะพอได้
พอยังครับ
ส่วนหนึ่งแล้วของภาชนะที่เราเตรียมไว้ขั้นตอนต่อไปก็คือ การเช็ค คือการเช็คเนี่ยผมจะเช็คเป็นสูตรไหมไทยมากกว่าเป็นไหมไหมไทย
เช็คอะไรแล้วเอาเอาอะไรเช็คอ่ะ
ก็นี่ครับผมเตรียมกระบอกเช็คของผมมาแล้ว
เอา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 
นะฮะกระบอกเช็คตัวนี้นี่น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ได้นะฮะ ก็หาซื้อตาม Beauty Free หรือถ้าหาซื้อไม่ได้ก็มาถามผมก็ได้ให้ inbox มาเดี๋ยวผมหาซื้อให้ อาจจะมีค่าจัดส่งสักประมาณ ร้อยสองร้อย ก็ว่ากันไปนะฮะ
อ่า
นะฮะ ขั้นตอนแรกของเราเนี่ยก็คือใส่แกนาดีนนะฮะ
แกนาดีน
แต่เมื่อกี้ผมใส่ สี่สิบมิลลิลิตร เนี่ยมันจะเป็นปริมาณที่ใช้สำหรับทำเหล้าปั่นหรือสำหรับทำเหล้า stir นะฮะ
อือฮึ
ถ้าในกรณีเช็ค เราจะใช้แค่ สามสิบมิลลิลิตร คือ jigger เล็กนะฮะหนึ่ง jigger นะครับใส่แกนาดีนไปเต็มหนึ่ง jigger นะฮะ lemon mix lemon mix นะฮะ
เออมันน่ากินเลยเฮ้ย
มะนาว lemon mix เนี่ยเราใส่ ไปประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร เกือบเต็ม jigger เล็กนะฮะ ใส่ไป ชอบเปรี้ยวไหม
ชอบสิ
อ่าถ้าชอบเปรี้ยวเลยใส่ไปเลยฮะ สามสิบมิลลิลิตร นะฮะ เมื่อกี้ผมใส่ ยี่สิบ นี่ผมใส่เพิ่มอีกสิบหนึ่งก็คือเต็ม jigger เล็ก นะฮะ น้ำผลไม้ที่ใช้น้ำสับปะรดมันไม่มีนะฮะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเอามาประยุกต์ได้ตอนนี้ผมใช้เป็นน้ำทับทิมของทิสโก้นะฮะ
อย่าพูดแบรนด์สิ
ก็
ของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง
โฆษณาให้เขาไงเออเผื่อว่าเขาจะให้เราบ้างอย่างเงี้ยอ่านะฮะ
เออ เออ
ผมใส่ไปเต็มเลยฮะ
เต็มเลยเหรอ
เต็ม jigger ใหญ่ สี่สิบมิลลิลิตร เลยฮะ หนึ่งครั้งนะฮะหนึ่ง jigger นะฮะ สอง jigger นะฮะ ก็เท่ากับ แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ น้ำส้มนะฮะ ขั้นตอนต่อไปคือน้ำส้มนะครับ น้ำส้มกล่องเราเนี่ยแหละ
กูว่าตากล้องเมื่อยเริ่มเมื่อยแล้วเนี่ย
ผมใส่ไป สี่สิบมิลลิลิตร ฮะ หนึ่ง jigger ใหญ่เต็มๆนะครับ เหล้าที่เราใช้จะใช้เป็นเหล้าลำนะฮะ เหล้ามันสำปะหลัง ใส่หนึ่ง jigger พอ เดี๋ยวเปลืองฮะ ไม่อยากใส่เยอะ
แล้วแสงโสมเนี่ยมาไหมครับ
แสงโสมเนี่ยเป็นโกลัมที่อันดับหนึ่งของโลกนะฮะ
ผมผมผมแกะให้
อ่า แกะให้นะฮะ อันนี้เป็นผู้ช่วยผมนะฮะ ก็ต้องทำทุกอย่างนะฮะ โกลัมนะฮะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะฮะ โกลัมก็มาหาซื้อแสงโสมเนี่ยนะฮะ เหมือนกันนะครับ ใส่ไปประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร เลยฮะ เพื่อให้ได้ปริมาณดีกรีที่มันค่อนข้างที่จะหนา ค่อนข้างที่จะทำให้คุณเมานะ คุณสุรโนใส่น้ำแข็งให้เต็ม shaker เลยครับ
ได้ครับ เต็มเลยเหรอ
อันนี้นี่จะเป็นการเข้าขั้นตอนที่สองแล้วนะฮะ ขั้นตอนที่สองเราลองสังเกตนะครับ
พอไหมครับ
ลองสังเกตนะฮะ ลองสังเกตนะครับ น้ำของสไมนอฟไม่มีร่วงลงไปข้างใต้เลยนะฮะ
มันจะล่วงได้ไงก็หลักวิทยาศาสตร์
อ่าใช่ฮะ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ซึ่งผมตกวิทยาศาสตร์นะฮะ
อันนี้คือถ้าถ้าเขย่า
ใช่ครับ อันนี้คือท่าการเช็ค การเช็คนะฮะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเช็คไปทั้งตัว
อ่า
การที่เป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ย เราใช้แค่ข้อมือในการเช็คก็พอนะครับ
ใช้ข้อมือทำอย่างนี้ได้ไหม
อ่า ก็คล้ายๆกันฮะ stroke คล้ายๆกันนะฮะ
โอ้ย
เช็คให้เข้ากันประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ที
ห้าสิบทีเหรอ
นะฮะ กระบอกเช็คของเราเนี่ย พอเริ่มเป็นไดไอซ์แล้ว มันเริ่มเย็นแล้ว อ่า นะฮะ อันนี้คือการใช้ได้แล้ว
เออมันเย็นจริง
นะฮะ เราก็เทส่วนผสมของเราเนี่ย ราดลงไปเลย
โอ้โหโคตรน่ากิน
ราดลงไปเลยนะฮะ
ไอ้แม่เย็ด
อ่า ราดลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปปุ๊บ หลอดครับ หลอด หลอด
หลอดอยู่ไหนครับ
หลอด หลอด หลอดอยู่ข้างหน้าฮะ คุณวิ่งไปเอาหลอดมาฮะ
กูไปเอาหลอดก่อน
เอาหลอดกับมะนาวมาด้วยนะฮะ หลอดกับมะนาวครับ ตอนนี้นี่พอดีผู้ช่วยผมนี่เกิดความสับเพร่าในการเตรียมอุปกรณ์นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวจะให้ไปเอามะนาวกับหลอดมานะครับ เนี่ย อันนี้เราก็จะได้เป็นสองส่วนละ ทีนี้มันจะเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะฮะ ของอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้ไม่ยากละ อ่า เนี่ยนะฮะ มาแล้วฮะ หลอดนะครับ คุณสุรนวยครับ ไปหั่นมะนาวให้ผมสักเสี้ยวหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะฮะ ใช้สักสองหลอดนะฮะ สองหลอดนะครับ ปักลงไป เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำแข็งขั้นไอชั้นที่สามแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถปักหลอดลงได้ละนะฮะ น้ำแข็งนี่เราก็ไม่ต้องไปหาน้ำแข็งที่ไหนนะฮะ ก็น้ำแข็งจาก shaker เนี่ยแหละฮะของเราที่เราเช็คอยู่เมื่อกี้เราก็ใส่ไปให้มันเต็มนะฮะ รูปแบบมันก็จะออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะ จะมีขวดสไมนอฟอยู่ แล้วก็มีตัวน้ำแข็งของเราที่อยู่เหนือตัวขวดสไมนอฟ มะนาวได้ยังครับ เปิดโซดานะฮะเปิดโซดาทิ้งไว้เลยนะฮะ ขวดหนึ่งนะฮะ ดูเหมือนว่าสูตรนี้ต้องลงทุนโซดาหลายขวดมากบีบมะนาวครับบีบมะนาวใส่ลงไปนะฮะ บีบมะนาวใส่ลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติก็คือเอาเปลือกนะฮะอย่าไปทิ้งเปลือกทิ้งลงไปในนี้เลย
บ้าแล้วมันไม่ขมเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ เหล้าขมกว่าเยอะฮะ
อือฮะ
เรา top โซดาลงไปข้างบนฮะ อันนี้ก็คือจะได้แล้วครับ
อืม
คือทิ้งดิ่งของผม
สุดยอด
คือเหล้าทิ้งดิ่ง
พูดจากพูดจากหน่อย
เอ่อถ้ายังไงถ้าสนใจที่จะทำปาร์ตี้หรือว่าสนใจที่แบบว่าจะจัดปาร์ตี้เล็กๆในบ้านหรือจะทำกินเองยังไงเนี่ยก็ inbox มาคุยกับทางทางผมได้นะฮะ Quickly Teacher แดง Quickly Teacher นะฮะหรือถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้เข้าเฟซไม่ได้ on นานๆก็ inbox มาหาสุรนวยได้นะฮะ
หาสื่อแล้วนะครับ
นะฮะหรือถ้าเกิดว่าต้องการที่จะแบบว่ามีวงดนตรีไปเล่นในงานประกอบด้วยก็ได้ฮะติดต่อมาได้นะฮะ ถ้าปิดเครื่องก็คือ มึงโทรเรื่อยๆจนกว่าจะติดอะนะฮะ ครับโอเคขอบคุณมากครับเดี๋ยวครั้งหน้าคงจะได้เจอเหล้าปั่นละ เหล้าจัดชั้นเหล้าเช็คไปหลายรอบแล้วนะฮะขอบคุณมากครับ